สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ สิบแปด แล้วนะครับสำหรับ Tabulator นะครับ ในตอนที่ สิบแปด นี้นะครับเราจะมาทำการปริ้นนะครับหรือว่าทำการพิมพ์ออกเป็นเอกสารได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้มาที่เว็บ tabulator dot info แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Search Data และพิมพ์คำว่า print นะครับ P R I N T จากนั้นเลือกหัวข้อ printing ครับ คลิกไปที่ printing แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเจอตัวอย่างนะครับ ตรงนี้จะเป็น print table นะครับ ตามตัวอย่างของเขาเนี่ยถ้าเราคลิกดูตัวอย่าง มันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับบันทึกเป็น PDF หรือจะสั่งพิมพ์ออกไปทางเครื่องพิมพ์ก็ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะทำ print ในตัวเว็บของเรานะครับ เราจะทำยังไงก็มาที่ view source นะครับ คลิกไปที่ view source ตรงนี้นะครับ สเต็ปแรกเขาบอกว่าให้ copy div button ตัวนี้นะครับ เพื่อไปทำเป็นปุ่ม print นะครับ เราก็ คัดลอกนะครับโค้ดนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่โค้ดของเรานะครับ ในหน้า index ครับ ก็ไปตรงตำแหน่งนะครับ ที่เราจะวางปุ่มนะครับ ผมจะวางต่อจากข้างล่างปุ่ม search ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไป เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็มา refresh หน้าจอดูครับ ปุ่ม print ของเราจะปรากฏอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ print table นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนข้อความนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นการพิมพ์นะครับพิมพ์ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ จากนั้นนะครับมาที่นะครับโค้ดอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ด ซี เอส เอส นะครับ ถ้าเราไม่ได้เขียน ซี เอส เอส ก็นะครับไม่ต้องเอาไปใช้ก็ได้ หรือถ้าเราทำ ซี เอส เอส ไว้ก็เอาโค้ดนี้ไปแปะต่อได้เลยนะครับ เป็นการตกแต่งฟอนต์แค่นั้นเองนะครับ ตัวหลักตัวสำคัญนะครับ ก็คือตัว JavaScript ตรงนี้นะครับ ให้มา copy ตรงนี้นะครับ document นะครับ ตรงนี้นะครับ copy document ตรงนี้นะครับ Ctrl C นะครับ จากนั้นกลับมาที่หน้า index ของเรานะครับ แล้วก็ไปวางโค้ดนะครับ ในสคริปต์นะครับอ่ะไปต่อล่างสุดเลยก็ได้นะครับ ต่อล่างสุดนะครับ ต่อจากปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเอาไว้ก่อน slash script ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นะครับเพิ่มคำว่า element นะครับ ข้างหน้า table dot print ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคำสั่งของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีคำว่า element นะครับนำหน้าเสมอนะครับ เราก็ Ctrl C นะครับ Ctrl V แล้วก็ dot นะครับ element dot table นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จกลับมานะครับ refresh ดูครับ พอ refresh เสร็จนะครับอ่ะเราก็จะมาทดสอบปุ่มพิมพ์ของเรานะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มขึ้นมานะครับ นี่นะครับมันก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการจะพิมพ์คอลัมน์ไหน เราสามารถที่จะไม่ให้ ไม่ให้โชว์ขึ้นมาเพื่อจะพิมพ์ก็ได้นะครับยกเลิกไปก่อนนะครับ วิธีการนะครับวิธีการเราก็เลื่อนลงมานะครับ มันก็จะมี print styling นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับคำสั่งเหล่านี้นะครับ ลงไปได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น print as นะครับ html true อย่างเงี้ยนะครับ กดปุ่ม Ctrl C นะครับ แล้วก็นะครับเอาขึ้นไปไว้นะครับอตอนตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่นะครับ data table data นะครับ มันก็จะมีตัวนี้นะครับ add row top pagination true อะไรพวกนี้นะครับเรามาไว้แถวๆนี้แหละนะครับ ค่อย enter ลงมานะครับ print as นะครับ html true อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเลื่อนมานะครับ table styling นะครับ print as html ไปแล้วนะครับ มาที่ column visible เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ column visible เราไม่อยากให้พิมพ์คอลัมน์ไหนออกไปด้วยนะครับ ให้เอาคำสั่งตัวนี้ครับ print false นะครับเนี่ยนะครับ ผมจะ copy ตัวนี้นะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปตรงนะครับอ่าสมมติว่าผมไม่ต้องการให้ปริ้นเลขประจำตัวนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไป ไม่ต้องไม่ต้องปริ้นเลขประจำตัวนะครับ ไม่ต้องปริ้นอ่าเอาอีกสักอันหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องปริ้นฉีดวัคซีนสมมติว่าไม่ไม่ปริ้นฉีดวัคซีนก็เอาไว้ตรงนี้ Ctrl V ลงไปนะครับสองคอลัมน์อย่างเงี้ยนะครับ ก็บันทึกครับ พอบันทึกเสร็จมา refresh ดูตัวอย่างครับ refresh ดูก่อนนะครับ refresh นะครับนะครับ แล้วลองสั่งพิมพ์หน้านี้ดูนะครับ คลิกไปที่พิมพ์นี่เห็นไหมครับ ไอ ดี นะครับเลขประจำตัวหายไปแล้วคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็นะครับฉีดวัคซีนก็ไม่โผล่นะครับ ฉีดวัคซีนก็ไม่โผล่นะครับสมมติว่าส่งงานก็ไม่เอาอย่างนี้นะครับ ก็แค่เพิ่มนะครับคำสั่งนี้เข้าไปนะครับ Ctrl V นะครับ print false นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ refresh อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นก็ลองสั่งพิมพ์ดูครับ อ่าก็จะเหลือแค่นี้เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะเหลือแค่นี้เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะมาตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะปริ้นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับอ่าถ้าแนวตั้งก็จะแบบนี้นะครับ ถ้าแนวนอนก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ก็แล้วแต่นะครับ เราจะมาตั้งค่าเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น เอ สี่ หรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับจะไปทางจะปริ้นเป็น PDF ก็ได้นะครับ หรือปริ้นออกไปทางเครื่องพิมพ์ ก็สั่งปริ้นเป็น paper ออกเลยก็ได้นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ในการทำการสั่งปริ้นนะครับของ Tabulator นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ